สวัสดีครับผมบอยศิริชัยครับตอนนี้เรามาถึงอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมแล้วนะฮะ มาถึงก็ ต้อง เติมพลังกันก่อนนะครับเริ่มจากอาหาร พื้นเมืองที่นี่นะฮะที่ขึ้นชื่อเลยเขาบอกว่าเมี่ยงปลาเผานะฮะอยู่ริมแม่น้ำโขงครับตอนนี้นะครับเรายังไม่เข้าที่พักเพราะว่าต้องกินก่อนนะครับเรื่องกินนี้เป็นเรื่องสำคัญ อากาศหนาวๆแบบนี้ต้องนี่เลยฮะนี่ ต้มปลาหน้าหนูนะครับหรือต้มปลายอนนะครับแล้วก็ น้ำตกหมูครับแล้วก็นี่เลยเมี่ยงปลาเผาเมี่ยงปลาเผาที่นครพนมเนี่ยมันจะมีลักมีลักษณะพิเศษก็คือ เครื่องเคียงนะฮะจะเป็นน้ำจิ้มก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีผักอันนี้เป็นผักประจำถิ่นนะครับแต่ผมโมโหว่าซื้อผักเนี่ย นะครับบ่รู้ว่าสิถามไป แม่แม่ อันนี้เขาเป็นผักยังครับ ผักอีเติร์ด ผักใส่แง่งแก้วโอ้ นะฮะนี่ก็จะมีผักนี้นะฮะก็จะมีเฉพาะที่แถวลุ่มแม่น้ำโขงนะครับผม นี่เลย กสิเริ่มรุยนะครับเชิญครับ อืมครับผมเมื่ออาหารมาครบพร้อมแล้วนะฮะเราก็พร้อมที่จะลุยนะครับ ผมกับมากับอาธนากรนะฮะ จริงๆแล้ว ระยะทางเมื่อคืนนี้จากอุบลราชธานีเนี่ยจากเขมราฐมา นครพนมประมาณสองร้อยกิโลจริงๆแล้วนะสิเดินทางบ่เกินสองชั่วโมงครึ่ง อันนี้จักชั่วโมงนี่ ห้าชั่วโมงนะครับซ้ำไปกรุงเทพ จอดผ้าจอดนอนใส่แนบ่จัด นะครับอาหารพร้อมแล้วเราก็พร้อมรุยครับผม นี่เลยขาดบ่ได้ก็คือส้มตำมาแล้วตำถั่ว ปลาร้านครพนมจะมีอยู่สองกลิ่นก็คือปลาร้าธรรมดาแล้วก็ปลาแดกโนง นะครับ สำหรับผู้มักแบบกิน จัดๆก็ต้องปลาแดกโนงครับ บรรยากาศแบบนี้หนึ่งปีหลายหลาย หลาย เกือบสิบปีหรือเปล่านะฮะไม่ได้หนาวแบบนี้ทุกปีนะครับ ปกติก็หนาวหนาวช่วง ธันวามกราแต่ว่า ผมมีความรู้สึกว่าปีนี้จะหนาวกว่าทุกๆปีในรอบหลายปีแล้ว นะครับ โดยเฉพาะนครพนมเนี่ยที่อยู่อีสานตอนบนแล้วมีแม่น้ำน้ำโขงใช่ครับ ภาษีหนาวกว่าจังหวัดอื่นๆที่ทับลงไป ตำทั่วครับ อืม เมี่ยงปลาเผายังต้องกินแบบนี้นะฮะ อันดับแรกก็จะเป็นสลัด